ยิงในรถตายไหม
ตายครับ
ยิงคนขับอย่างเงี้ยนะ
ครับ ได้พี่ตายตายตายพี่บอม
<laughs> สักพักคนขับไปอะไรล่วงวะโดนยิงโดนยิง
เอาจ่อก็ได้พี่ให้ขับรถเร็วขึ้น
ถึงจุดหมายปลายทาง เราจะมายิงซอมบี้เอา fame point จุด45นี่มีเก็บเสียงไหมวะ
มีพี่ใส่ไอเนี้ยไอของ F9 พี่
มีด้วยเหรอ
มีพี่
เย็ดดู
มันใส่กันได้
ตายเลยอะไรวะ
เดี๋ยวบอมเล่นละจุด44อะพี่
ลูกโม่ไม่มีเก็บเสียงนะพี่
ใช่ นัดเดียวตายเลยวะ
ลั่นเลยฮะ
เฮ้ยลูกหมด reload เราจะไม่ยิงหัวนะครับ
ขวาพี่
เรายิงตัว เฮ้ย reload
อุ้ยเหี้ยซอมบี้เต็มโรงเลย
ตัวนี้เราต้องยิงหัวเพราะว่ามันถึก
ยังไม่เกิด
ฟังนะ
จะไปลงทางไหน
ตรงไหนก็ได้พี่
เข้าหน้าอะไรก็ได้
พี่ยิงซอมบี้อีกมาข้างบนเต็มเลยซอมบี้อ่ะ
มีอ่ะ
เนี่ยในโรงนอนอะเต็มเลย
ครับ
จัดไป
ผมเปิดประตูมาปุ๊บแม่งวิ่งออกมาเลยนะ
เปิด
เดี๋ยวผมเดินเข้าไปเคลียร์ผีนะพี่
โอ้สามนัด โอ้โห
พี่พีทตอนนี้เรารวมแล้วโอมีกี่ลูกอะพี่
reload reload
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พีทพี่
เฮ้ยบีระเบิด
ห้าลูกถึงไหมพี่หรือว่าเหลือสี่พี่
เหลือห้านี่
พี่พีทนับแล้วใช่ไหมพี่เมื่อวานอะ
ใช่อยู่ในกระเป๋าพี่
โอ้ คือถ้าเรา <laughs> บวกรอบนี้เราไม่มี
เฮ้ย reload
ไม่แต่คือจบแล้วฮะ
กระสุนหมด
สรุปเราจะซื้อ fame point ไว้เนี่ยพี่
ซื้อ fame point ไหม
ถ้าแลกเป็นกระสุนได้แลกเป็นกระสุนมาก่อนนะพี่แนะนำ
กระสุนเราไม่พอ
fame point ไปหาฟาร์มเอาก็ได้
AK เราอะ ขาดกระสุนเยอะเลยนะ AK ปืนเราเยอะมากเลยนะแต่ไม่มีกระสุนอะ
เฮ้ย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 
ได้ไหมโรบอทน้องมาไม่เล่นอะ
โอเค
ไม่ต้องเล่น
ไปพร้อมยัง
พร้อมครับพี่ เอาเลยไหมพี่ ไป
เอาเลย
Welcome, dear convicts. This is Killbox, a place where we make your dreams become nightmares. I hope you don't die too early and spoil our family telly time. Here are the rules. You've got 15 minutes to show us how skillful you are. Otherwise, the whole world will find out how your corpse looks like.
เฮ้ยวันนี้เสียงเบาจังชอบจังเลยฮะ โอเคเริ่มดังแล้ว
I see that there are a few of you here.
<laughs> โอเคห้องเนี้ยพี่ว่าออม
We wouldn't want that to get boring,
ล็อกทอง
ฝีมือ
right, audience?
ตัดระเบิดเหมือนเดิมเลยเนี่ย
So let's make it more fun, shall we?
เฮ้ย
โอเค
บอกฝีมือตัดระเบิดเหมือนเดิมเลย
ห้องเปิดแล้วครับ
สวย เก็บของเลย
อ๋อพี่ออมเก็บเลยพี่
โอเคโอเค
รบกวนเลยครับโรบอทพี่รบกวนครับล็อกปิ๊กให้หน่อยได้ไหมครับ
แพ็ค
ได้พี่
ขอบคุณครับ เดี๋ยวฝากเก็บอันนี้ไปด้วย advanced lockpick ครับ เอาไว้ไขล็อกทอง
Remember, all contestants on the Scum Island came here voluntarily.
มาพี่
They volunteered as soon as they chose to break the law. They say the more the merrier.
หมด
So let's make it a party.
อุ้ยอุ้ยกูหยิบปืนไม่ได้
ล็อกเงินเปิดแล้วครับ เดี๋ยวเราครับอันที่ไปนะครับ
งั้น ต่อไปเลย
นะครับ เดี๋ยวไปเก็บนะครับ แอดไอ้ lockpick ห้องสามเปิดแล้วครับ
เสื้อผ้าปะ
แล้วแต่เลยพี่
ดีนะได้คาตานะ เสื้อผ้ามันเป็นชุดกินุสุสีดำอะไม่ต้องไปหรอก
เอาเอาเอาพี่เอา
เอาเหรอ
เอาเลยเอาเลยครับ
ใส่กระเป๋าหน้าห้องอะพี่กระเป๋าเหลืองอะ
โอเคโอเค ก็อารมณ์คนไม่ได้เล่นนานนะครับ มันก็จะเออหน่อย
The Killbox is brought to you by the Tech One Corporation.
ที่ผม ไม่ได้เคาะแป๊บเดียวนี่ครับ ไม่คมเลยฮะ
It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
หน้าตาล็อกง่าย
ที่หลัง
เฮ้ย โดนตบ โดนตบไม่ได้เลย
ๆขอบคุณครับ
เฮ้ย โดน โดน โดน
เออ
พี่พันแผลก่อน
ห้อง
<laughs>
สี่ไปแล้วครับ
คาตานะโดนเนื้อแบบฟันไม่มันเลย
ตก ลืม
เก็บของยัง
ห้องห้าเปิดแล้วครับ
หมดแล้วใช่ไหมพี่ล็อกห้อง
เรียบร้อยหมดแล้วครับ
M16
เออ
อ่ะอันไหนล็อกไปเดี๋ยวพี่เก็บเลย
อยู่ในตัวผมพี่
ไอ้ล็อก โอเคจะได้เก็บของนะ ขอบคุณครับ
หน้ากากเราเอาปะเนี่ย
หน้ากากอะไรพี่กันแก๊สใช่ไหมไม่เอาครับ
เอ้ยเกาะพูดผิด เอาไปด้วยก็ได้ เป็นหมวก สวย
Was harmed during the filming of this show. They say the more the merrier.
มันจะมืดๆหน่อยๆ
พี่มา
So let's make it a party.
มันจะมืดๆโอ้ยโดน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 ตบบี้ลุมโดนตบบี้ลุม มันจะมืดๆหน่อยๆเฮ้ยโดนพี่ว่ะใครยิงโดนพี่วะ
ใช่เหรอโดนเหรอ
โดน
อันนี้แพ็คพี่บอมเก็บเลยให้พี่
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
โอเคครับไปเลยนะครับ
เฮ้ยเพิ่งพันแผลก่อน กระเป๋าเหลืองนี่กระเป๋าอะไรอ่ะ
ใส่ของทั่วไปพี่
โอเค ป่ะ
ไปเลยนะพี่
30 seconds left.
กระเป๋าเหลือง
อู้ เซนเซอร์
At this point, you can either get out or become part of the decor. Our lasers tend to
ไม่ชอบลุมเลยอ่ะ อย่าให้คาตานะพี่ต้องเปื้อนเลือด เฮ้ยใครมีผ้าปะ
<laughs> เรียบร้อยพี่บอม
เปิดแล้วอ่ะ นี่พี่
5, 4, 3, 2, 1.
คาตานะพี่เปลี่ยนสีมาใหม่ป่ะ มันมีสีทองใช่ป่ะ สีทองสีขาว
ไหนไม่สีแดง
อันนี้สีแดงเออ
สีแดงอะพี่ อ่า
อย่างก็
สมจริงมากสมจริงมากขึ้นพี่ อาบเลือด
ก็เสร็จไปอีกภารกิจ หนึ่งบังเกอร์ เกือบเอาชีวิตไม่รอด <laughs>
เนี่ยผมเอา small screwdriver มาเผาอะ เหลือเยอะมาก
เอาคาตานะไว้ในรถดีกว่า ไม่ใช้ ไปไหนต่อ
B4 ครับ
GC จัดไป
เดี๋ยวต้องถามบุ๊กอะเราบุ๊กออนนะพี่วันนี้ได้อัดหกใบรวดๆเลยพี่ยาว อยู่ที่บุ๊กสี่ใบอะพี่ พี่บอมหรือว่าจะเอา Barrett ไปแลกมาอีกใบพี่เราจะเน้น C4 เลย
งั้นแบ่งทีมไปไหม
โอ้ย6ใบก็น่าจะ นี่แล้วล่ะ เจาะเข้าถึงบ้านแล้ว
ระเบิดเนี่ยพี่ระเบิดกำแพงเล่นเลยพี่เหลือเยอะ
โอ้เหลือๆครับน้องๆ <laughs> C4 เหลือๆครับ แล้วจะวนทำไมล่ะพ่อ
งงกับทางอยู่
ใช่ใช่ใช่มันจะเป็นอย่างเงี้ยตรงเนี้ย
เฮ้ย ใครพกอาหารมาบ้าง
ไม่มีเหมือนกันพี่ จะไปจอดหาองุ่นกินไหมพี่
สงสัยเราจะได้ล่าสัตว์กันแล้วสินะ เจออะไรขวางหน้า ยิงหมด เขายิงเราหมด
ไปไล่องุ่นนี่ได้คอนเทนต์เลยนะ
อืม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 
พวกไปไล่องุ่นนะพี่ ลงอิฐก็พอ
มีอะไรอ่ะ
ไม่ลงอิฐก็ตามเมืองอ่ะฟาร์มมันต้องฟาร์มเหล็กไปทำไอ้นี่กำแพง
อ๋อ อย่างนี้มันต้องจัดแล้ว แล้วใครหล่น
พี่ผม
ใครหล่น
โอ้โหพี่ผมหิว
เอา
โอ้
หิวจนตกรถอ่ะ
สลบเหรอ
พี่บอมโอ้หน้ามืดหน้ามืดพี่ไม่ไหวละ
ทำอะไรนะ
หน้ามืดพี่ผมต้องไปหาอะไรกินละ
ไอ้กินน้ำไหม
น้ำมีอยู่พี่แต่ว่าเหมือนอาหารนะผมขาดอาหารนานเกินไปอ่ะ
อาหารอ้าปากอ้าปาก
ดีนะไม่แบบ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอมพี่ใจเย็นพี่พี่บอมพี่บอม
อ้าปาก
ไม่ถอนเก่งเดี๋ยวพี่บอม
อ๋อเนาะ
<laughs> หิวอาหารอ่ะ
น่าจะใช่พี่
แพ็คซีโฟพี่เอาแพ็คซีโฟไปกินก่อน
เดี๋ยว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 
<chuckles>
ไปกินน้ำมันกินน้ำมันก่อน
เออพี่ไม่เอาไอ้ดิ้งน้ำมัน
เฮ้ยนี่ไงหิวเดี๋ยวไปแวะโรงผักข้างหน้านี่ไง
ต่อได้ครับได้
ใช่ใช่แวะลงผัก กำลังจะจอดอยู่แล้วเชียว
จะถึงอยู่แล้ว
แวะกินผัก
พี่เกียจเรียนรีตัวแล้วพี่ fame point หมดก็เติมเอาพี่เกียจรี
เสียดาย skill
อืมกว่าจะขึ้น
นี่ไง ผักกาด ผักนี้ดังนะเนี่ย
เสีย50ได้300 fame point
ได้พี่
ผักเนี้ยดัง ผักกาด
ประกาศ นั่นมันประกาศนะพี่
พาม
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว
อ้าวไม่เห็นมีเลยวะ
ไม่มีเหรอ
อ๋อ
ไม่มีเลยวะ
ไม่ใช่เหรอโอ้โรงผักปลอมวะ
พี่บอมพามาลงผักจีนแดงแล้วพี่
โรงผักปลอม
เจ๊
ต้นพริกอะพี่ต้นพริกต้นพริกไปกินต้นพริก
ไอ้เดี๋ยวหา
เออ
ก่อนนะข้างหน้า
ได้ได้ได้
อาหารในครัว
ไปพี่บอมผมคุยถังขยะแป๊บนึงพี่
เฮ้ยถึงขั้นนี้แล้วเหรอวะ
ไม่ไหวพี่หิว
พี่มีอาหารกระป๋องอยู่มาเอาดิ
โอ้ครับ อ๋อพี่บอมนี่มันมีต้นในนี่นี่นะกินได้ปะเนี่ย
ต้นเปิ้ล
มันมีสวนนะพี่ในสวนมันจะมีต้นไม้อะ
ใช่แอปเปิลพี่บอม
ลองซื้อต้นไม้ดูต้นไม้มันมีต้นแอปเปิล
กินได้
กินแอปเปิ้ลเหรอกินก่อนกินก่อนกินก่อน
เออ กินได้พี่
เอานี่เอาอาหารเอ็งน่าจะหิวจัด
โอ้ขอบมากครับอ่ะพี่บอมไม่กินเหรอพี่
ไม่ไม่ไม่
ผมนี่แดกองุ่นจะเป็นธานอสอยู่แล้วเนี่ย
พี่เห็นน้องอิ่มพี่ก็ภูมิใจ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ งั้นผมไม่แบ่งกันนะ
ไอ้ยกินไข่เปล่ะนี่ไงไข่ไข่
ไหนก็ไหน
เปิดเล้าไก่กินไข่ เก็บไป กินอาหารปลาเปล่า กินได้ปะ
มันกินได้เหรอพี่
กินไม่ได้
ลองดูลองดูพี่บอมลองดูหน่อยพี่ ไหนๆก็ไหนๆพี่เรามาถึงขั้นนี้แล้ว
ไอยพี่ขาดน้ำไอยพี่ไม่ได้อะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไร ขนมขนม
โอเค อาหารเพิ่มมา1%แล้ว
ไป
ครับ
พี่ขาดน้ำตอนเนี้ย หอยทำอะไรจ้า
ครับ
อาหาร
เฮ้ยพี่ผัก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  เยี่ยมตาดีมาก กูดกูดกูด อาหารแห่งชีวิต
ทำไมมีหินวะ
พี่
อ๋อนี่
พี่ search หินด้วยเปล่า
ลองผักแล้วดิน
search ผิด search ผิด
search ผักใต้หิน
พี่เก็บใส่กระเป๋าละ มันให้น้ำป่ะ
ให้พี่ถ้าจะไม่ผิดนะรู้สึกแตงกวาให้น้ำนะ
ให้ 95.2 ml แล้วขนมอะ ขนมให้น้ำ10 ml เผาผลาญ359เดี๋ยวพี่เอาอาหารไว้ในรถนะ
ครับ
เผื่อหิวกัน
เหมือนเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเหมือนจะมีหุ่นยนต์มาเพิ่มนะพี่
ใช่เหรอ
ใช่ครับมันจะมีวันเดียวอ่ะพี่เป็นวันฟาร์มแล้วแบบอัตรา drop คูณ10
อ๋อก็คือกิจกรรม
ใช่ครับ
เตรียมหน่วยซิลให้พร้อมเลยอะพี่ถ้าคูณ10อะ
<laughs> ไปล่าหุ่นยนต์นะ
ไม่ครับปะทะคนนี่แหละพี่
อ่า
เราไม่ต้องเข้ามาตั้งหุ่นยนต์ก็ได้นะพี่รอให้คนมันฟาร์มมาให้เรา
เฮ้ย reload
<laughs> แล้วก็ยิงคนที่ฟาร์ม
เออ
เหมือนมีคนเปิดประตูป่ะประตูมันเปิดอยู่แล้วป่ะ
โอ้โห ไม่ผมเปิดไว้ผมเปิดไว้ผมเปิดไว้
เอาเหรอ
ตอนนู้น มาละ กระสุนผมหมดนะ ก็ดีเหมือนกันจะได้เคลียร์แม่งไปเลย
เฮ้ยกระสุนหมด <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยใครวิ่งมาข้างหลังวะ
พี่บอม ให้พี่ได้ยิงไงพี่บอมพี่บอมต้องการ handgun ไหมเนี่ยพี่
โอ้โห
เนี่ย handgun เลย
เคยเล่น .357 เคยเล่น.50
ลองดู
ใส่แม็กแบบลูกโม่ไงมันช้า
ไม่ไม่มันเป็น Desert Eagle .357อะ
อ๋อ
แต่กระสุนเล็กอะ
เฮ้ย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 มีประตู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 มีระเบิด
พี่ระเบิดพี่ระวังระเบิด
ไหนพี่
มีประตู
ตรงไหนพี่บอม
ขนาดวิ่งมาแล้วน่ะ
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนปิดแล้วผมปิดแล้ว อีกฝั่งหนึ่งพี่
โอเคลองนี่ครับ
มันน็อกด้วยว่ะผีระเบิด พี่ยิงมันน็อกไป เอ้ยถือไฟฉายเข้าไปด้วย
อ๋อจะเอาไปส่องพี่
เอาไปส่องมองไม่เห็นซอมบี้มืด
เอาผมคาบล็อกปิดกัน
อ่ะพี่ช่วย
ครับ ตอนพาไข่ควงแดงมาแบบมันกระเป๋าเต็มตลอดพี่
จูนพร้อม
พร้อมครับ
พร้อมยัง
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงกำลังไป
ไป ไป
<laughs>
ไป
How dare you enter my lair, scumbag?
ถ้าคลิปนี้กระจายออกไปนะครับก็
Oh, <laughs> just kidding.
ฝากถึง ผู้พัฒนานิดนึงเพิ่มไฟ
No reason to be afraid.
หน่อยในห้อง
No more than usual, that is. This is Killbox, ladies and gentlemen. Let's see who lives and who gets horribly mutilated. Rules are simple. You have 15 minutes to acquire as much goodies as you can.
เอาวะ บังเกอร์นี้แม่งคงค
One wrong step, though, and you better start running.
อนเซ็ปต์เลย ของกากที่สุดในเกม
It's a kill box, not a gift box.
อย่าลืมครับกล่องเล็กดอกบาเลตนะครับไอ้ตู้เล็กๆอ่ะ โอเคเสร็จละล็อกทอง
I see that there are a few of you here.
โอ้ บังเกอร์นี้แม่งกากสมชื่อจริงๆว่ะ
We wouldn't want that to get boring,
เอาทองเปิดแล้วครับ
right
กระสุนก็ไม่เคยได้
เก็บของยังเก็บของยัง เฮ้ย ฮัมเมอร์
เยี่ยมซีโฟลูกต่อไปมาแล้ว
Tick, tock, tick,
ห้องหนึ่งเปิดแล้วครับ
ชิกชัก
tock,
ชิกชัก
tick, tock. It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
โอเค
รูดของยัง ยังใช่ปะ
ยังพี่
เฮ้ยทำไม
ห้องนั้นเหรอ ผมดูแล้วนี่
รูดไปแล้วใช่ไหม
นั้นห้องที่โปรไม่ใช่เหรอ
ห้องไหนวะ
ห้องเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ อีกห้องนึง
ห้องที่เปิดแล้วอะ ตรงกลางห้องนั้นแหละ
อ๋อห้องนี้ห้องนี้ ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย
อ๋อผมรู้ไปหมดแล้วพี่
อ๋อ รู้ไปแล้ว
ห้องสองเปิดครับ
รู้เลย รู้เลย เดี๋ยวพี่ cover ให้
หืมบัลเลต
สวย
สวย
ขอเต็ม
เอาทิ้งไว้นี่แหละบัลเลตอะ
ไม่เอาไม่เอา
แล้วเอาไปแต่แม็กวะไม่ต้องเอา
<laughs> ไม่เอา <laughs>
อ่า <laughs> เอา <laughs> โอเคหมดแล้วครับ
โอเค
ห้องซ้ายหมดแล้ว
ใช่ของใส่
โอ้ยดีโด
เฮ้ยดิวโดเอาไปฝากพี่นุไปฝากพี่นุ
I want to inform everyone that we are upgrading killbox system with improved acoustics and blood drain.
เออผมเคลียร์ผี ฮะ
จัดให้ครบชุด
It's getting a bit boring. Here, have a bit of entertainment.
ไป ได้ปะ
เก็บหมดเก็บหมดไหมครับ Barrett เดี๋ยวผม search ชุดอันนี้ไปฝากบุ๊กก่อนนะไอชุดหมอเนี่ยบุ๊กต้องการ
เออ พี่เอามาเยอะแล้วนะของไปแจก
โอเค พี่บอมอันนี้เดี๋ยวผมซื้อให้พี่ take in hand บาย
ไป let's go
แพ็กเก็บแล้วใช่ไหมพี่ไอ้ timer อะไรนะ
30 seconds left.
เฮ้ยพี่ลืมใส่หน้ากากไงวะ
ไปยังพี่ เลิกเก็บมายัง
ตกใจว่าลืมเก็บแพ็ค
And that would be all.
อันนี้อะไร
The only thing left here is
นี่
โห
a fun
ชุดทาง
แล้วยืนแอคตั้งนาน
and painless death provided by our laser.
ลืมใส่หน้ากาก
I highly recommend it.
ไป
พี่เอาแพ็คมาแล้วใช่ไหมไอ้ timer อ่ะ
เอามาแล้วมาแล้ว
โอเค
10 seconds mark.
ตกใจ เอาผมเก็บไปแล้วไอ้ชุดทาง
เออมีแสงสว่างหน่อยดิวะ
5, 4,
ได้พี่
3, 2, 1.
พิมพ์ทักทายพวกนั้นหน่อย
ครับ คลิปนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ